สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กอยู่ขณะนี้เนาะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม ตรงกับมื้อรัฐบาลไทยออกเนาะ แต่ว่าวันนี้ล็อกกิ๊กจะเอาแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะค่ะ มาวางให้ต่องวดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเฮงปังกันบ่คะ สำหรับเลขมีที่มาเนาะ แนวทางเพิ่นเข้าเนาะ แนวทางเพิ่นเข้า ผู้ใดเฮงผู้ใดหมานผู้ใดติดตามเลขมีที่มาเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูด ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นเนาะค่ะ คือสิเฮงสิหมานกันอยู่ ดีใจนำเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดโชคผู้ใดหมานเนาะ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ เลขมีเข้ามีหลุด ล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะ ถ้าเลขไม่เข้าไม่ปัง กราบขอโทษหลายๆ เนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC เนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊กแหน่เด้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ กราบขอบพระคุณเลขมีที่มาเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องล็อกกิ๊กอีกเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะ ขอให้เฮงมันๆ ต่องวดเด้อค่ะ วันพุธมื้ออื่นนี่เนาะ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางว่าสิมีตัวใดถืกอกถืกใจพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าใจตรงกันเนาะ กับสำหรับเซียนเลขมีที่มาเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะ ถืกอกถืกใจก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาของเลขมีที่มา ของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะ วันจันทร์ ลงต่องวดกันเลยเนาะค่ะ อันนี้เขาจะเป็นของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ เมื่อคืนที่ผ่านมา ของเลขมีที่มาเพิ่นก็เข้าเนาะ เข้าตัววิ่ง เข้าตัววิ่งก็เข้า แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ เข้าตัววิ่ง วิ่ง 8 แล้วก็เข้าล่าง 28 เนาะค่ะ เอาของเพิ่นเป็นตัวกลับเนาะ เข้า 82 ค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะพร้อมเด้อค่ะ ทั้งวิ่ง ตัววิ่งสองตัว ตัวเน้นตัวเจาะสำหรับเลขมีที่มานะคะ ผู้ใดที่ติดตามของเลขมีที่มาเนาะ งวดที่แล้วก็หลุด หลุด หลุดไปงวดหนึ่ง ซ้ำๆกันกับล็อกกี้นะคะ หลุดไปหนึ่งงวด แล้วก็มาเข้างวดนี้เนาะ เข้าทั้งตัวเน้นตัวเจาะเข้าตัววิ่งตัวรูด มันมานิ่งๆปังๆเลยนะคะ ผู้ใดเป็น FC แฟนคลับติดตามเพิ่นตลอด สำหรับตัววิ่งตัวรูดเนาะไม่พลาด สำหรับเลขมีที่มา มีใครมามีไผเฮงมีไผปังบ่ค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ มาเว้ามาคุยกันได้เด้อค่ะ เอาไปลงสูตรเจ้าของ เสียงก็จะบ่ค่อยมีแหน่มันเจ็บคอมันทันได้เป็นหวัดอะค่ะ เสียงมันเลยเจ็บคอ มันอาจสิเว้าแบบ อันนี้แหน่จักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อคันเสียงบ่ลื่นหูบ่อิหยัง ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางต่องวดนะคะ วันที่2ตุลาคม 2567 วันพุธเนาะ วันพุธรุ่นต่อเป็นแนวทางต่อนะคะสำหรับเลขมีที่มา กราบขอบพระคุณเลขมีที่มาหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง ขอเฮงๆมันๆปังๆเด้อผู้ใดเป็น FC ของเลขมีที่มานะคะแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เลขมีที่มาลาวพัฒนาวิ่งรูดมี2กับ4 2ตัว6หางมี26 46 27 47 28แล้วก็48เนาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะมีอยู่4หางมี26 48 27แล้วก็47จ้ะ ตัวเบิ้ลนะคะก็จะมี22กับ44 3ตัว4หาง246 247 248แล้วก็224เน้นเจาะเพิ่นก็จะมี2หางนะคะ246 247นะคะ2ตุลาคมมื้ออื่นนี้เนาะค่ะ สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา เอาไปเป็นตัวเลขแนวทางกันเด้อค่ะสำหรับ FC ผู้ใดที่มา ของเซียนเลขมีที่มาเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาเนาะ แคปหน้าจอเอาเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเรากีกะกราบขอโทษขออภัยเด้อถ้าเลขไม่เข้าไม่ปัง ตัวเลขทุกตัวนะคะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ล็อกกิ๊ก กราบขอบพระคุณเลขมีที่มานะคะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องล็อกกิ๊กเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ค่ะ มื้ออื่นนี่ขอให้เฮง ขอให้หมาน ขอให้ปัง ขอให้ FC เฮงๆ หมานๆ ปังๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ